สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสญากานต์ วรสิงห์ นักศึกษาปริญญาตรีแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จะมาพูดถึงวิดีโอภาวะผู้นำนะคะ วิดีโอที่ดิฉันชอบที่สุดคือวิดีโอทักษะการวางแผนค่ะ ค่ะ ที่ชอบวิดีโอทักษะการวางแผนนั้น เป็นเพราะว่าในปัจจุบันมีการวางแผนเพื่อพัฒนาการทำงาน หรือการทำกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นระบบต้องมีการวางแผน เพื่อให้งานออกมาตามเป้าหมายที่เราต้องการ จึงทำให้ดิฉันชอบวิดีโอนี้ เพราะทำให้ดิฉันดูแล้วเข้าใจ ชัดเจน ทำให้วิดีโอดูแล้วน่าสนใจค่ะ ขอบคุณค่ะ